ครับ สวัสดีครับ แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้พ่อควานก็ มาตัดต้นสมุนไพรไปให้พี่ดอกคำนะครับ คือต้นมหาดนะครับผมต้นมหาดนี่ มหาดนี่จะช่วยในด้าน ทางเจ็บท้องท้องเสียนะครับผมถ่ายพยาธินะครับ อาการที่เกี่ยวกับท้องนะครับผม จะดีมากเลยนะครับต้นมหาดนะครับตามพ่อควานเคยใช้เคยให้ช้างทานมานะครับผม เฒ่าคนแก่เคยตัดให้กินนะครับผมวันนี้พ่อควานก็พาควานเฉินมาเอาต้นมหาดนะครับผมมาเอาไกล มากนะครับวันนี้นี่ เอาไกลถึงนี่แหละครับผมบ้านเมืองเตานะครับผม เขตบ้านเมืองเตา มดแดงเยอะนะครับ
มดแดงเต็มครับผม
มดแดงกัดพ่อควานนะครับ กัดยังไงก็ต้องสู้นะครับผมต้องสู้ตัดไปให้น้องทานให้ได้นะครับผม เพราะว่า เราก็ทานยาหมอด้วยนะครับสมุนไพรด้วยช่วยกันไปนะครับผมจะได้จะได้หายเร็วๆนะครับ มหาดครับใบกำลังกินเลยครับเนี่ยใบเนี่ยกำลังกินเลยครับใบขนาดนี้ถือว่าถูกยานะครับผม
ไว้ละไว้ละไหล
ใบขนาดนี้ถือว่าถูกนะครับผม กินยาเหมาะนะครับใบไม่แก่ไม่อ่อนพอดีนะครับผม มหาดนี่นะครับผมต้นมหาด ต้นมหาดในสรรพคุณก็หลายอย่างนะครับผมถ้าเกี่ยวกับคนก็ คนแต่ก่อนเอาไปสระ
กินได้เนาะ
สระผมนะครับผมสระผมได้นะครับผม สระผมหรือว่าจะว่าคนไหนที่เป็นพยาธินะครับผมตำทานได้นะครับต้นมหาดเนี่ย คนเฒ่าคนแก่บางท่านก็เอาเปลือกของต้นมหาดเนี่ยไปเคี้ยวกับหมากนะครับผมเคี้ยวกับหมาก ต้นมหาดนะครับประโยชน์หลายอย่างนะครับผม หรือว่าทางด้านเครื่องดนตรีนะครับ ต้นมหาดเนี่ยจะเป็นไม้ชั้นดีนะครับผมทำโปงลางนะครับผม โปงลางเนี่ยเขาจะใช้ไม้มหาดนะครับต้นมหาดที่ยืนต้นตายนะครับผม ทำโปงลางเสียงจะก้องเสียงจะเพราะดีนะครับผม ประโยชน์หลายอย่างนะครับมหาดนะครับผมถ้าช้างก็คือว่ายาเป็นยาช้างแก้ท้องเสียท้องอืดได้นะครับผม ท้องเสียช้างถ่ายท้องนะครับผมจะใช้กินมหาดนี่จะดีนะครับผม หรือว่าท่านไหนถ้าไม่มีมหาดก็กินต้นโพได้นะครับต้นโพนี่แหละครับต้นโพต้นไทรเราก็ทานได้นะครับผม แต่ว่ามหาดเนี่ยจะเห็นผลเร็วกว่านะครับผมเห็นผลเร็วกว่า ต้นโพต้นไทรนะครับอย่างเช่นต้นประดู่ก็ทานได้นะครับช้างท้องเสียประดู่เราก็ถากเปลือกประดู่มาให้กินอย่างเช่นต้นประดู่ต้นกระโดนนะครับผมต้นกระโดนก็กินได้นะครับทานได้พวกของฝาดเนี่ยจะช่วย เรื่อง ช้างท้องเสียท้องอืดได้นะครับผม ต้นมหาดนี่จะดีนะครับ ตามพ่อควานเคยใช้มาก็เห็นต้นมหาดนี่แหละครับผมเวลาช้างพ่อควานเป็น หรือว่าบัวเงินเป็นหรือว่าช้างที่พ่อควานเคยเลี้ยงเป็นมาก็ตัดมหาดให้กินคืนเดียวก็หายเลยครับผม ไม่ได้ทานยาเหมือนทุกวันนี้นะครับผมทานแต่มหาดก็หายนะครับ ถ้าอาการไม่หนักหนานะครับถ้าการถ้าอาการมากกว่านั้นคือต้องหาหมออย่างเดียวนะครับผม แต่อาการเมื่อคืนพ่อควานดูแล้วน้องมีอาการแค่ปวดท้องนะครับผมแต่กินอาหารผิดนะครับผม กินอาหารผิดน้องปวดท้องก็เลย มีอาการ เจ็บท้องก็เลยต้องให้ยาทานเมื่อคืนก็พบพ่อควานเขา ให้ยาไป สองชุดนะครับผม ชุดแรกเป็นยาถ่านนะครับผมยาถ่าน ยาถ่านคาร์บอนนะครับผม ให้กินไปยี่สิบเม็ดนะครับ หลังจากสี่ทุ่มแล้วก็ให้ทานยา เอ เอ็กซ์ นะครับผม ไล่ลม นะครับผมไล่ลมแก้ท้องอืดนะครับ ตื่นเช้ามาน้องก็หายนะครับผมไม่ปกติ ท้องน้องยุบ ก็ได้ต้นเครือ ตดหมูตดม้าด้วยครับผมให้ทานด้วย ถูให้น้องด้วยนะครับผม ต้นขาด้วยนะครับผม กินร่วมกับยาหมอที่บอกมานะครับ ก็ดีครับผม ดีขึ้นเป็นลำดับครับ แล้วก็มาตัดมหาดไว้ให้น้องทานอีกนะครับผมตัดมหาดไว้ให้น้องทานอีก เพื่อจะได้ให้น้องหายเร็วๆนะครับผม เพราะว่าธรรมชาติของช้างอยู่แล้วก็ ในป่าก็ทานแต่ไม้แหละครับผมทานไม้ ทานไม้นะครับนี่ก็เจออีกชนิดหนึ่งนะครับผมนี่ยาช้างก็เจออีกแล้วครับนี่ ควานเจอต้นเครือแดงนะครับผม เครือแดงนี่ครับนี่ นะครับต้นเครือแดงนะครับต้นนี้นะครับนี่เห็นไหมพี่น้องเห็นไหมครับผม นี่นะครับนี่ ต้นนี้ก็ช่วยได้นะครับผมช้างท้องเสียท้องอืดก็ทานได้นะครับ เพราะว่าต้นเขาจะมียางนะครับยางขาวๆออกมาเห็นไหมครับนี่นี่ครับนี่ ยางนะครับเป็นยางนะครับ ทานได้นะครับผมนี่เป็นยาช้างอย่างดีเหมือนกันครับนี่ ช่วยเคลือบลำไส้นะครับผม ไม่ให้ท้องเสียง่ายนะครับนี่ต้นเครือแดงนะครับผม อันนี้ก็พ่อควานก็จะตัดมาให้ทานเหมือนกันครับผม เครือแดงนะครับ ยาช้างเหมือนกันนะครับผมเครือแดง ในป่าเนี่ยก็มี เยอะอยู่ครับผมแต่ว่า ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะครับ ยาช้างก็ เห็นครับนู่นใหญ่ๆสูงๆนะครับอยู่นู่นก็มีนะครับผมเครือแดงแต่ว่ามันอยู่ในต้น เล็บแมวนะครับผมมีแต่หนาม พ่อควานเอาไม่ได้นะครับ จะหาที่ใหม่ให้น้องนะครับไปตัดให้น้องทานเองครับครับนู่นอย่างสวยเลยครับผม เห็นไหมครับ เอฟ ซี ครับเห็นไหมครับนี่ ครับผมเครือแดงนะครับเครือแดง เต็มนะครับผม นะครับผมเครือแดงนะครับนี่ แต่ว่าอยู่สูงนะครับผมอยู่ในต้นเล็บแมวนะครับมีแต่หนามนะครับผม มีแต่หนามเอาไม่ได้นะครับ นะครับต้นมหาดนะครับผมอยู่ ข้างบ้าน ชาวบ้านนะครับ เขาให้ตัดก็ขอบคุณ เจ้าของบ้านนะครับผมที่ให้ ต้นมหาดนะครับจะให้ตัดต้นมหาดฟรีนะครับผม พอสงสารช้างเขาก็ให้ตัดฟรีนะครับ ใบกำลังพอดีพอดีเลยครับผมนี่เห็นไหมนะครับพี่น้องนะครับ ทุกท่านนะครับ มียางออกมานะครับนี่คือยางตัวนี้แหละครับที่จะไปรักษากระเพาะกระเพาะของช้างลำไส้ของช้างนะครับยางตัวนี้แหละครับผม เขาจะกินเขาจะลอกเปลือกออกหมดเลยครับผมเปลือกนี่แกลอกกินหมดนะครับ เช่นใบเช่นกิ่งเล็กๆก็กินหมดนะครับ เหลือแต่เนื้อนะครับผมเนื้อนี่เขาไม่กินนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวยามันจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่นี่ ตัวนี้คือตัวยานะครับที่น้องทานนะครับจะอยู่ตรงนี้ สำคัญคือตรงนี้นะครับที่มียางนะครับ เป็นมหาดนะครับผม หรือบางเชือกบางเช่นบัวเงินถ้าเป็นนะครับ ทางที่ปกควานเลี้ยงนะครับถ้าเป็นอาการน้องก่อนจะเป็นนี่น้องจะทานต้นยูคาลิปตัสนะครับผม น้องจะกินต้นยูคาลิปตัสถ้าน้องกินยูคาลิปตัสก็แสดงว่าน้องมีอาการท้องไม่ดีเลยครับ บัวเงินจะเป็นอย่างนั้นนะครับจะดูง่ายนะครับผม บัวเงินดูง่ายนะครับนี่ครับนี่เครือแดงนะครับผม เถาแดงนะครับ เถาวัลย์แดงนะครับนี่ เราก็จะดึงไปอยู่ครับไปให้ช้างทานนะครับ จะได้ช่วยกันหลายๆตัวยาก็จะได้หายเร็วๆนะครับผม เช่นบางเชือกก็ทานต้นกฐินนรงค์นะครับนี่กฐินนรงค์ก็ทานได้นะครับ บางเชือกเจ็บท้องท้องเสียบางเชือกก็ทานกฐินนรงค์ก็หายนะครับผม แล้วแต่บางเชือกนะครับ พอพอว่าที่ตมตู
ไล่ใส่ฟองติดแดงเมื่อกี้
ครับ ก็พออยู่ครับผมคืนหนึ่งนะครับ ให้น้องทานก่อนนะครับผม ในปกควานมดแดงกัดเลยผมแดงเยอะ
แดงกัดเยอะครับผมแดงเต็มเลยครับ
มดแดงเต็มเลยครับมดแดง ครับของดีต้องมีอุปสรรคอย่างนี้นะครับผม
ของดี
ครับของดีต้อง
ของดีต้องมีอุปสรรคใช่ไหม
มีอุปสรรคครับผมได้มาง่ายๆก็มันไม่มันก็ง่ายเกินไปนะครับผม
ถ้ามีมดกับแตนผมเลือกแตนดีกว่านะครับผมเอ้ยเลือกผึ้งดีกว่านะครับผมถ้ามี มดกับผึ้งนะครับผมผึ้งเนี่ยผมจับกินเลยนะครับ ของอร่อยครับผม น้อย
ครับผมก็ควานก็จะจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ผมจะเอาไม้ขึ้นรถก่อนนะครับ ผม ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ารับชมนะครับ
ครับสวัสดีคร
ผัม
บผม
ครับ ผมขอบคุณนะครับ